โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผม Hysky นะฮะ วันนี้ก็ มาติดตามนะฮะกะหล่ำ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ ปลูกได้ ยี่สิบสี่ วันนะฮะ นี่วันนี้วันที่ วันที่วันที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบ กันยานะฮะ วันนี้ก็ มา <coughs> มาตามให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงของ กะหล่ำปลี หลังจากวันนั้นที่ผมมา สี่วันก่อนนะ ผมมา พ่นยาแล้วก็ใส่ มาพ่นยาแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบสองไปนะ พ่นยาแมลงแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบสองไปนะ ผักมันก็จะเริ่ม โตแบบนี้แล้วนะครับ นี่การเปลี่ยนแปลงของมัน นี่ มันจะประมาณนี้แล้วนะครับ สวยๆแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ แมลงหนอนไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าพ่นป้องกันตลอดในระยะเวลา สี่วันถึงห้าวันพ่นครั้งหนึ่งนะ โอเคครับ เราก็ต้อง มาดูนะครับ ต้องมาคอยดู โอเค ต้องมาคอยดูว่าเนี่ย มันมีแมลงไหมนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นรอยแมลงนะ รอยแมลงเก่านะ รอยเก่าของมัน <coughs> โอเคครับ นี่วันนี้เราก็จะมาพ่นยาแมลงแล้วก็ฮอร์โมนด้วยนะ ให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ได้ยี่สิบ ยี่สิบสี่วันนะครับ วันนี้ ประมาณนี้นะ โอเคครับ วันนี้เราก็ พ่น พ่นแมลง แล้วก็ฮอร์โมนนะ วันนั้นเราก็พ่น แมลงแล้วก็ เร่งราก วันนี้ก็ใส่เร่งรากเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนะฮะ ดินดินมันอมน้ำนะครับ รากเราจะ ขาดอากาศนะ ก็ ต้องพ่น เร่งรากด้วยเหมือนวันนั้นนะฮะ แต่วันนี้ก็จะมีเพิ่มแค่ตัวเดียวนะครับ วันนี้ก็ใช้ชุดยาตัวเดิมนะ วันนี้ก็ ใช้ตัวยาไม่เยอะ แต่วันนี้นี่จะมี วันนี้ก็จะมี เนี่ย มันเห็นหรือเปล่า มีแค่สามตัวนี้นะครับ มีแค่สามตัวนี้ตัวนี้ก็ เร่งรากนะครับตัวนี้ เร่งราก ตัวนี้ก็ บาร์มิกตินนะ ตัวนี้ก็นี่ คาเบเดซิม ยาเชื้อรา อันนี้ก็แมลงอันนี้ก็เร่งรากแล้วก็วันนี้ก็มี อีกอันหนึ่งครับก็คือนี่ อันนี้คือฮอร์โมนเหมือนกันนะอันนี้คือฮอร์โมน อันนี้คือช่วยทำให้ต้นมันใหญ่แล้วก็สีมันได้นะครับอันนี้ โอเค อันนี้เป็น นาโนนะอันนี้ หนึ่งเม็ดต่อ น้ำยี่สิบลิตร หนึ่งเม็ดต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ โอเคอันนี้ก็ สี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอันนี้ก็ <coughs> อะบามิตินก็ ยี่สิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรคาร์บิเดซิมก็ยี่สิบนะยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับแบบนึงนะครับ ยาเก่ายังไม่หมดนะฮะเราก็ต้องเราก็ใช้แค่ยาเก่านะครับแล้วก็ เอาตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ตัว บี ทู วัน เนี่ยบาซิลัส ทูรินเยนซิสเนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้หนอนช้อนใบอะไรพวกนี้นะหนอนใย ใยผักนะตัวนี้ก็ ตัวนี้เลย ใช้ได้เลยตัวนี้นะครับ หนอนใยผักหนอนช้อนใบนะตัวนี้เอาอยู่นะครับ <coughs> นี่ ตัวนี้ก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่มีมากมีน้อยแมลงของผมไม่ค่อยมีก็ใส่ประมาณสี่ช้อน ประมาณสี่สิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวก็อันนี้เป็นช่วงเช้านะฮะแต่แดดมันออกแล้ว มาสายเกิน โอเคครับ ก็พ่นตามนี้นะฮะรอบนี้ พ่นฮอร์โมนไปด้วยนะครับนี่ดู การเปลี่ยนแปลงนะนี่ยี่สิบวัน โอเคหลัง หลังจากวันนั้นที่เราพ่นนะ เราพ่นไปแล้ววันนั้นเราใส่ตัวนั้นด้วยตัว กาแลนนะฮะ นี่เห็นไหมไอ้หญ้าที่ผมบอกอะ่ะ นี่มันเริ่มนี่มันตายแล้วนะมันเริ่มตายนะ แต่มันอาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันนั้นที่ผมพ่นอ่ะมัน ฝนมันตกนะฮะพ่นเสร็จปุ๊บฝนมันตกเลยนะ มันก็เลยอาจจะ ตายไม่ค่อยดีนะนี่ดูดิมันเริ่มตายนะแต่กระหล่ำเราไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับ นี่นี่ดู นี่ ก็เป็นสัญญาณ ที่ดีว่าเนี่ยมันตายแล้วมันเริ่มตายนะเฉพาะไอ้หญ้านี้นะครับ ไอ้หญ้าตัวนั้นนะตัวการเล่นนะ เดี๋ยวผมมาขึ้นให้ดู นี่ ส่วนตรงนี้ก็น้ำท่วมนะฝนตกบ่อยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะ ลากันเพียงเท่านี้นะก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับยี่สิบสี่วัน นะใส่ปุ๋ยได้สี่วันนะใส่ปุ๋ยรอบสองมาได้สี่วันละ ดีประมาณแปดเก้าวันหรือว่าสิบวันเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่อีกรอบนึงนะรอบที่สาม แล้วก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนอะมาพ่นยา เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับมาพ่นยาแล้วก็ จะอัปเดตแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่านี่ ดูแลยังไงให้มันสวยนะฮะ ใครมีคำถามอะไรก็ลองถามเข้ามากันได้นะครับ นี่คือผม ผมรู้ผมตอบได้ผมก็ตอบให้นะ โอเคครับ ฝั่งนี้ก็ สวยเหมือนกัน แต่ฝั่งนี้ยังเล็กอยู่นะครับฝั่งนี้ก็ปลูกช้าไปประมาณ สามสี่ วันนะแล้วก็ กล้ามันเล็กด้วย โอเค โอเคครับผม ก็ นี่ คลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับถ้า มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็โอเคมาแลกเปลี่ยนกันเนาะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันโอเคครับ บ๊ายบาย